โอ้ ได้บรรยากาศขนาดเด้อพี่น้อง ไต่ไปนำเลาห้วยเด้อพี่น้อง ห้วยฮกๆ นี่แหละ ไต่ไปเลย เดือน 4 เดือน 5 นี่พี่น้อง แดดร้อนๆ แฮงคักกว่านี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาลองแซมเปิลเบิ่ง ให้นายพรานเฮาได้หลายปานใดล่ะ ยกขึ้นเบิ่งกันดู นี่ครับ คุบเขียดน้อยเด้อพี่น้อง คุบไปนำป่าไผ่นะครับ ห้วยมันแห้ง น้ำมันแห้งครับ นี่ ยังมาเบิ่งกันดู นี่ครับ หาอยากหากินครับ น้องเพิ่นอยากกินต้มเขียดน้อยว่าซั่น ก็เลยลองพามาเบิ่งนี่ครับ ได้แล้วเด้อพี่น้อง ต้มซั่วน้อยหนึ่งครับ นี่ ไต่เขียดมันๆ นี่ครับ
ได้หลาย
ไต่เขียดน้อย
เติบอยู่เด้นี่
ต้มซั่วน้อยหนึ่งพี่น้อง มันบ่ทันได้ออกครับ ยังหนาวอยู่ ลมมันเย็นครับ ฝนมันตกเมื่อวานนี่ แต่ว่าอากาศร้อนๆ นี่พี่น้องมาอยู่นี่บ่ต้องห่วงเลย รับประกันพี่น้อง เอากระสอบมาใส่ เอาคุมาใส่พี่น้อง อยู่หม่องเลาห้วยนี่มันเป็นห้วยคำมะไข่เด้อ ซื่อพี่ซื่อมันครับ นี่มันจะเป็นห้วยแห้งๆ ดอกพี่น้อง ว่าแต่ฝนตกมานี่อากาศร้อนๆ นี่พี่น้องครับ มาหาอยากหากินอยู่บ้านเฮานี่ อยู่ห้วยอยู่นาเจ้าของนี่นะครับ บ่ต้องห่วงครับ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อ ไต่เขียดเด้อพี่น้องเด้อ ไต่เขียดเด้อ